ท่านสุรินทร์สวัสดีครับ แต่งตัวหล่อเป็นพิเศษเลยวันเนี้ย มีนัดหมายที่ไหนเนาะวะ
ทางขึ้น วัดเขาซาด ตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งปกติเดิมๆวัดนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ จะบุบน แล้วปัจจุบันนี้ย้ายไปอยู่ข้างล่างนะครับ ย้ายไปอยู่ข้างล่าง เราก็จะไปดูนะครับ วัดจริงๆอย่ามาอยู่ข้างบนตอนแรกๆนะครับ แล้วตอนนี้ย้ายไปอยู่ข้างล่างตรงที่ประชุมอบรมนั่นแหละครับ ขึ้นไปดู ว่ามีอะไรไหม นะครับ จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่สองท่านนะครับซ้ายขวาทางขึ้นบันได
ถ่ายดึงถ่ายดึง
เอาท่านไปยืนไหม มายืน
ท้าวเวสสุวรรณนี่จังหวัดไหนเนี่ย
ไม่ใช่อย่างท้าวเวสสุวรรณ
จังหวัด8ค่ะ
ใช่โต
พี่กลุ่ม8มาเนี่ยครับ
กลุ่ม8ค่ะ มาไล่ด้วยกันค่ะ
ให้กลุ่มเจ็ดท่านนี้ก็ต้อง มีM150 ขวดนึง
ปลารวมด้วยนะ
ให้แพ็คหนึ่งเลยแต่ <laughs> ให้แพ็คหนึ่งเลยแต่ผมขอผ่านคะแนนบ้านท่านด้วยนะ กาญจนบุรีอ่ะ
ผมจะผ่านหรือเปล่าไม่รู้
อ้าวเจ้าของถิ่นไม่ผ่านได้ไงแล้วผมจะรอดไหมงานแกพูดอย่างนี้ แกเจ้าของถิ่นแล้วแกไม่ผ่านแล้วฉันจะรอดดิแกกาญจนบุรีของแท้
กระตุกกระตุก
ใครเจอ
หรือสวนเฉยๆครับ
ใครเจอตีไก่แกแล้วก็เจอตีไก่กัน ระวังลื่นนะครับ ระวังลื่น ระวังมันจะลื่นนะครับ เดินเบาๆหน่อยครับรองเท้าใครอันนั้น เออนับบันไดก็ดี เพราะว่าพรุ่ง
รับรวมทาง
นับบันไดก็ได้พรุ่งนี้อาจจะมีอะไรขึ้นมา
ไม่เป็นไร ข้างล่างด้วยไง ข้างล่างด้วยไงอันแรก ตกลงได้7หรือได้8 เกิดหน้าตรงเนี้ยมันก็ได้แค่8เห็นไหมล่ะยังไงก็ได้5ใช่ไหม
สรุปว่านับจะนับ8หรือนับ9
ขึ้นขวาเนี่ย
เอา8หรือ9ดี
มันไม่เหมือนกันเนี่ย มันไม่เท่ากันเนี่ย
มันมีพื้นก่อนแล้วนับหนึ่งตรงนี้ไง
อ๋อ
มันปูพื้นมาอย่างนี้ก่อนไง
เขาบอกว่าเขาบอกขึ้นอีกขึ้นขั้นหนึ่งขึ้นจำนวนหนึ่งลงจำนวนหนึ่งนะขั้นบันไดก็ไม่เท่ากัน ครับ